ครับ วันนี้ว่า จะอธิบาย เรื่องเกี่ยวกับ ศิลปะ ลายไทยนะครับ ที่เราเรียกกันว่าลายไทยลายไทยลายไทยมาเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นลายของกัมพูชานะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ลาย ของ ลาวฝั่งโขงนะครับ ผมจะพูดถึงกำเนิดลายไทย นะครับ มีความเป็นมาอย่างไรเกิดขึ้น นานแล้วหรือยังนะครับ ผมก็ไปสืบหลักฐานมานะครับอันนี้ลายไทยที่เราสืบมาถึงทุกวันนี้นะครับ ผมจะให้ดูเนี่ย อันนี้หลักฐานของศรีอยุธยาเห็นไหมครับจะสวยงามมากนี่ลายไทยนะครับ อันนี้ พระเจ้าห้าองค์นะครับ หรือถ้าจะสร้างเป็น ปราสาทก็เป็นปราสาทห้าหลังนั่นแหละครับ อย่างเช่น ปราสาทเมืองตำนะครับ ปราสาท ศรีขอรภูมิก็จะเป็น ลักษณะ <coughs> ปราสาทห้าหลังนะครับ อันนี้เป็นภาพวาด พระเจ้าห้าองค์นะครับ เวลาสร้างเป็นปราสาทก็มาจากนั้นแหละครับ ลายไทยก็อยู่ในปราสาทนะก็ของไทยนะครับ ของสยามนะครับ ลายไทยก็ให้เข้าใจว่าเป็นของชาวไทยนะครับ เขาถึงเรียกว่าลายไทยนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าลายไทย ในสยามประเทศนะครับ หรือลายศิลปะสยามเทศแห่งไทยก็ได้ <laughs> แต่ทุกวันนี้เราเรียกกันว่าลายไทยนะครับ ถ้าผมไม่อธิบายเรื่องนี้เดี๋ยวจะเกิดการเข้าใจผิด แล้วก็เพื่อนบ้านอาจจะนึกเคลมก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการอธิบายไว้แล้วก็หาหลักฐานมาเชื่อมโยงไว้นะครับ ว่า ลายไทยก็คือลายไทยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ เถรวาทสยามเทศหรือว่าชาติไทยนะครับ มันเป็นเอกลักษณ์นะครับ ลายพม่าก็เป็นเขาก็เป็นของชาติพม่าอีกนะครับ อันนี้มันเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ที่สืบทอดกันมานะครับ อย่าไปเข้าใจผิดเข้าใจผิด คิดว่าลายไทยก็คือลายของเผ่าไทยเผ่าเดียวนะครับ มันไม่ใช่เผ่าเดียว ต้องเข้าใจว่าคำว่าไทยเนี่ยมันมีหลายเผ่าในประเทศสยามนะครับเราเรียกว่าในสยามทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าไทยนะครับเขาเรียกว่าไทย ชาวไทย ชาวไทยทั้งหลาย ชาวไทยทั้งหลายก็คือเผ่าต่างๆนะครับเขมรลาวกุยมอญเนี่ยเผ่าต่างๆเนี่ยยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็เผ่าอื่นๆนะครับ เผ่าล้านนาเขาเข้ามาเขาก็เป็นไทยเขาก็ ใช้ มาเรียกลายไทย แต่ว่าลายไทยนั้นมันไม่ได้เกิดในสมัยล้านนา <laughs> มันเกิดมาตั้งแต่ยุค ก่อนยุคทวารวดีอีกนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ลายอินเดียอีกเห็นไหมครับเนี่ยดูยังไงก็ไม่เป็นลายอินเดียเห็นไหมครับนี่สวยๆงามเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ก็ลายไทยนะครับเนี่ย อันนี้เอกสารอยุธยาอันนี้ ยุคทวารวดีเห็นไหมครับลายไทยเนี่ยหน้าบันเนี่ยจั่วหน้าบันเห็นไหมงอๆเงี้ยสวยๆเงี้ยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ พันกว่าปีนะครับแล้วพุทธศตวรรษที่12นะครับ11 12หรือจะเก่ากว่านั้นก็ได้นะครับอันนี้ พระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าและพระนางพิมพานะครับ อันนี้ก็พระราหุลนะครับเนี่ยนี่พระราหุล อันนี้พุทธเจ้าอันนี้ก็ ศิลปะลายไทยเห็นไหมครับ อันนี้ อันนี้ก็ใช่ ศิลปะลายไทยนะครับ ที่เก่านะครับ นั่นแหละครับ ทีนี้ลายไทยมันเป็นลายแบบ ที่มีเนื้อหาไปกับ การนับถือแบบเถรวาทสยามเทศนะครับเขาถึงเรียก ศิลปะลายไทย วิจิตรศิลป์แบบลายไทยนะครับ มัน เริ่มมาจากความเชื่อตั้งแต่ยุคบ้านเชียงนะครับเนี่ยเริ่มเข้าเรื่องนะครับ <laughs> ก่อนที่จะมามีลายไทยสวยๆงามๆเนี่ยเพราะเราสืบทอดมาหลายพันปีเห็นไหมครับ นี่ก็ลายไทยเห็นไหมครับอันนี้พระศรีอาริยเมตไตรนะครับเนี่ย เขาวาดถึงอนาคตข้างหน้านะครับเนี่ย นี่พระศรีอริยเมตไตรก็อุปมาเหมือน พระพุทธเจ้า ยุคองค์ปัจจุบันนะครับผู้ที่จะมาอีกเมื่อครบ 5,000 ปีก็จะมีองค์นี้มาแล้วก็มีบุคคล ที่เป็นลักษณะนายชนะมาอีกแล้วก็จะมาเห็นเทวทูตสี่อีกแต่ก็เขียนวาดเป็นลายไทยนะครับ เห็นนะลายไทยจะดูสวยงามนะครับ นี่เขาเรียกว่าศิลปะลายไทย อันนี้ผมเองนะครับ ตอนที่รูปหล่อนะครับ ไปดูลายไทยที่ บ้านเชียงนะครับศิลปะยุคบ้านเชียงไปดูที่พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับอุดรนะครับ สนุกมากนะครับเพราะผมอยากเห็นลายไทยยุคโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ต้นตอของลายไทยก็อยู่ใน เครื่องปั้นดินเผาของยุคบ้านเชียงนะครับเพราะว่า มันเป็นลายที่ออกแบบไว้สำหรับ ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ เอาฝังลงในหลุมศพนะครับเนี่ย เห็นไหมครับผมต้องไปดูของจริง ถ้าผมไม่ได้ดูของจริงผมก็การอธิบายมันก็ ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ <laughs> ถ้าเห็นของจริง ได้สัมผัสกับตาได้ถ่ายรูปได้ ดูได้เห็นได้สอบได้ถาม ไปเข้าไปสถานที่จริงนะครับเวลาอธิบายมันสนุกนะครับมันคล่องนะครับ นี่มันดีอย่างนี้แหละครับและผมอยู่ใกล้แหล่งอารยธรรมผมจะไปปราสาทหลังนู้นหลังนี้ในภาคอีสานนี่ผมไปได้ทุกเมื่อนะครับไปดูนะครับ ไปดูอยากเห็นไปดูแล้วก็มาอ่านมาดูครูบาอาจารย์ท่านแปลว่ายังไงนะครับในจารึกต่างๆนะอันนี้ก็ก่อนที่จะเป็น ปราสาทนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นปราสาทสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้ พันกว่าปีนะครับนี่ปราสาทมันจะมีงอๆอย่างนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเมื่อจินตนาการเมื่อเข้าสู่ยุคมีศาสนาแต่นี้ผมจะ คิด ให้ดูนะครับอันนี้เป็นลายที่ออกแบบไว้ตั้งแต่ยังไม่มีศาสนานะครับเขาออกแบบไว้สวยๆงามสำหรับ ผู้วายชนนะครับผู้ที่เสียชีวิตลงไปในยุคที่ยังไม่มีศาสนานะครับเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วอะไรประมาณนั้นตั้งแต่พุทธเจ้ายังไม่ประสูตินะครับเราก็มีลายไทยอยู่ล่วงหน้าแล้วเพราะว่าเราเป็นคนไทยคนไทยก็คือคนอีสานนะครับ <coughs> ก็คือคนสยามในปัจจุบันนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องไปกับเครือญาติที่เป็นสปป.ลาวนะครับ ที่เป็นมหายานกัมพูชาก็เครือญาติเรานะครับอันนั้นปีกย่อยออกไปนะครับอันนี้จะกล่าวแต่ลายไทยนะครับยังไม่กล่าวถึงลายกัมพูชาลายสปป.ลาว <laughs> เพราะเรามีลายไทยเป็นเอกลักษณ์เราก็ต้องเรียกว่าลายไทยต้องเข้าใจด้วยว่า ไทยนั้นหมายถึง พลเมืองทุกเผ่าที่อยู่ในเขตประเทศสยามเห็นไหมเขาต้องใช้สองอย่างทั้ง ประเทศชื่อว่าสยามนะครับชนชาติก็เป็นชาวไทยนะครับก็คือเป็นเผ่าทั้งต่างๆทั้งหลายนั่นแหละเขาเรียกว่าไทยหรือว่าจะเรียกว่าไทยทั้งหลายก็ได้ก็คือเผ่าต่างๆทั้งหลายนั่นแหละครับดังที่มีในจารึกนะครับอันนี้ ก็ลายไทยนะครับยุคบ้านเชียงนะครับยุค 3,000 ปีก็แล้วกันนะครับ 2,500 ปีถึง 3,000 ปีคือเขาออกแบบลายพวกนี้เอาไว้อยู่แล้วนะครับเอาไว้คือ ก่อนที่จะมา รับเอาศาสนาจากอินเดียนะครับเขาก็มีความเชื่อเรื่อง นามธรรมอยู่ก่อนแล้วก็คือเรื่องผีนะครับเรื่องผีไม่ใช่ขวัญนะครับขวัญก็คนละความหมายนะครับคนละแบบผีถ้าเทียบ กับ ภาษาอินเดียภาษามคธนะครับ หรือภาษาสันสกฤตอินเตอร์เดียเหนือนะครับก็จะว่าเป็นจิตหรือวิญญาณนะครับ <coughs> นะครับ ทางอินเดียก็อาจจะเรียก เป็นยังไงล่ะครับเป็นนามธรรมเหมือนกันแต่ว่า จะว่าเป็นมูรติก็ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าเขาจะให้มีความหมายกันในลักษณะคล้ายๆกันก็คือ การมีลุกการเชื่อว่ามีโลกหน้าแล้วก็วนกลับมาเกิดได้อะไรประมาณนั่นแหละครับเมื่อเสียชีวิตลงก็จะ วาด เอาสิ่งดีสิ่งงามเนี่ย เช่นหม้อไหเครื่องสัมภาระต่างๆนะครับที่เคยใช้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องการเกษตรก็ใส่ไว้ในหลุมศพผู้ตายแต่เขาจะ เวลาเขาวาดที่สวยงามแล้วเขาต้องทุบให้แตกเพื่อให้สมมุติว่า ได้ดับสิ้นลงไปให้เป็น พลังงานเป็นขวัญนามธรรมนั่นแหละอาจจะเรียกขวัญก็ได้นะครับในนี้ อันนี้เป็นขวัญเป็นขวัญแต่ไม่ใช่ผีนะครับ เขาต้องแยกระหว่างขโมยนะครับ <laughs> กับขวัญนะครับ เขมรเขาเรียกขโมยปลึงนะครับลาวเขาเรียกผีนะครับ ขวัญอย่างเช่นบุคคลนอกจากมีจิตวิญญาณแล้วก็ยังมีขวัญอยู่นะครับแต่ว่าเวลาตายไปแล้วก็คือผีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ขวัญนะครับ ขวัญก็คือมีชีวิตอยู่แต่ว่า มีความผิดปกติว่าพลังงาน ออกไปนะครับเป็นพลังงานอย่างหนึ่งเป็นผมเดาว่าคงจะเป็นพลังงานอย่างหนึ่งเขาก็เลยแยกให้เรียกออกว่าเป็นขวัญนะครับอย่างเช่นเสียขวัญนี่ยังไม่ตายนะครับแต่ถ้าตายเมื่อใดเขาก็เรียกผีเรียกศพนะเรียกศพนั้นว่าเป็นผีนะครับ ถ้าจะเรียก เป็น ภาษาบาลีเป็นภาษาอินเดียก็ ต้องเทียบได้เป็นวิญญาณนะครับวิญญาณังอนัตตานะครับไม่มีตัวตนนะครับเห็นไหมครับ ค่อยว่ากันนะครับเนี่ย เห็นไหมเขาออกแบบไว้แล้วนะครับเครื่องหมายลายลักษณ์แบบนี้นะครับเป็นความเชื่อนะครับ อันนี้ก็วาดในปากไว้ในปากไหรอบปากไหเนี่ยก็จะมีผีนะครับนี่ แสดงวิญญาณนะครับเป็นนามธรรมก็ถึงจะต้องวาดให้อ่อนช้อยนะครับให้อ่อนช้อยอ่อนตัวคือมันไปได้ไกลผีไปโลกหน้านี่ มันเป็นนามธรรมแต่ว่า สมมุติเขาจินตนาการความที่ว่าชาวยุค ก่อนประวัติศาสตร์หรือไทยเรามีจินตนาการ มันทำให้เราออกแบบอะไรต่างๆทำให้เกิดสติปัญญาขึ้นนะครับเป็นเบื้องต้น จนทำให้ ยุคบ้านเชียงสามารถที่จะผลิตอะไรหลายๆอย่างได้มีนักวิทยาศาสตร์คิดนู่นคิดนี่ขึ้นมาเพราะว่าเขามีความเชื่อ แล้วก็เขาจินตนาการไปในโลกที่ดีเห็นไหมตายเมื่อเสียชีวิตไปก็จะไปในโลก โลกหน้าโลกที่ดีเพราะนั้นต้องเอาพวกนี้ลงไปด้วยนะครับแต่ว่าตัวตน เอาไปไม่ได้ ก็ต้องฝังไว้แล้วก็ให้ เป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นผีเราก็มีความเชื่อมาจนถึงทุกวันนี้นะครับต้องเทียบนะครับอันนี้ยุคก่อนที่เรายังไม่ได้รับศาสนาเราไม่ได้เรียกว่าศาสนาผีหรอกครับผมคิดว่างั้นนะ <laughs> แต่เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์มีความเชื่อเป็นเบื้องต้นแล้วว่ามันคล้ายๆกันกับคำว่า วิญญาณังอนัตตาหรือว่าจิตนะครับเรื่องของจิตเมื่อคนเสียชีวิตไปแล้วเมื่อเป็นศพแล้วเขาก็เรียกว่า เป็นศพแต่ว่าไม่มีวิญญาณ <laughs> วิญญาณก็จะไปเกิดอีก ไปเกิดอีกแบบนี้นะครับนี่เนี่ยอันนี้ผมขยายมาให้ดูในยุคบ้านเชียงนะครับ ขาทุกอย่างอ่อนช้อยเพื่อให้มันไปได้ง่ายนะครับ เพื่อ ให้มองว่าเป็นน้ำหนักเบาลอยละลิ้วไปกับลมไปกับแดด เขาอาจจะเคารพพระอาทิตย์นะครับ แล้วต่อมาก็เนี่ยก็โลกก็กลายเป็นไปโลกสวรรค์นะครับนี่มีศาสนาแล้วก็ออกแบบลายไทยเห็นไหมลายไทยก็ให้มันเป็นโลกแห่งความสวยงาม มีมงกุฎมีทรัพย์มีสินมีความสุข ในโลกนั้นในโลกแห่งสวรรค์นั้นก็เหมือนกับ จินตนาการเดิมนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ สำหรับ ความเชื่อที่ว่าเป็น แค่โลกสวรรค์นะครับ ยังไม่ถึงขั้นนิพพานพอนิพพานแล้วก็จะไม่มีสวรรค์นี้นะครับ พอเรารับเอาพุทธศาสนามาบอกว่า ถ้าไม่ต้องไปเกิดในโลกสวรรค์นี้ก็ได้ หรือไปเกิดแล้วก็ ดับสภาวะนะครับ ดับสภาวะนามธรรมหรือจิตนั้นน่ะ ไม่ต้องไปกลับมาหวนมาเกิดอีกนะครับ แต่อันนี้แต่เดิมเขาเชื่อว่าต้องหวนมาเกิดอีก หรือถ้าไปโลกหน้าก็ อย่าลืมเขาเขียนเตือนกันเขาวาดเตือนไว้นี่ต้นข้าวเอาเม็ดข้าวเอาวาดวิธีปลูกข้าวเอาไว้นะครับนี่การปลูกข้าวเขาวาดไว้ในไหนะครับ ทีนี้ในปัจจุบันเขาจะไม่วาดนะครับเขาจะวาดใส่ไปแต่ในศพนะครับ โลกจินตนาการแบบนี้เขาก็ไม่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเขาไม่วาดนะครับเขาก็เป็นหม้อไหธรรมดา มีลวดลายเล็กน้อยที่ไม่เกี่ยวข้องกับโลกหน้านะครับ แต่ว่า ในหลุมศพนั้นน่ะมันเกี่ยวข้องกับโลกหน้านะครับเนี่ย